อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม อ่า อันนี้จะแปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม PGR หรือ Punishing Gray Revenge นะครับผม อ่า วันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้ Punishing Gray Revenge หรือว่า PGR ของเรามีอัปเดต เป็นอัปเดตที่ผมรอมาสักพักแล้วนะครับผม เพราะว่ามีน้อง bianka ร่างที่ ชอบตั้งแต่ตอนออกมาที่ เจ พี แล้วนะครับ คือชอบมากๆครับร่างเนี้ย เป็น bianka ร่างแส้นะครับ คือสุดยอดเลยอ่ะ แค่เห็นครั้งแรกก็ใจฟูแล้วฮะ bianka ร่างเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตรับคงรับของก่อนนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งฟาร์มเสร็จ ไปนะครับผม ขออนุญาตสักครู่นะฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็มีกิจกรรมนะฮะ แล้วก็มีแจกตัวฟรี แล้วก็มี skin ใหม่มานะครับ อ่า skin ใหม่ อืม มา ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นนะฮะ ประเด็นของเราอยู่ที่ bianka นะครับ วันนี้ เรามาดูตู้กันก่อนนะครับผมก็ รีไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมครบแล้วนะ แต่มันรีไปแล้ว เออ ผมมีอยู่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณหนึ่งหมื่น เอ่อแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองนะครับ ประมาณนั้น มันใช้ประมาณหมื่นห้านะ การันตี เออ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ อืม สำหรับผมก็ ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่เคยมีแหละครับดวงเกมเนี่ยฮะ ไม่ไม่ไม่เคย ไม่เคยมีฮะ ไม่เคยคิดจะได้ด้วยดวงเกมเนี้ย แต่ผมคิดว่ารอบเนี้ยผมน่าจะเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าตัวนี้ผมอยากได้จริงๆครับอยากได้กว่าเบอร์จิลอีกครับ bianka ร่างนี้นะครับ เอ่อเห็นเป็นท่าแสงงี้แต่จริงๆท่าความมืดนะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ Dark Attack นะตรงนี้ มาเป็นความมืดตัวแรกของเกมปะผมจำไม่ค่อยได้ ไปลุยกันเลยนะครับสิบโลแรก มันมีตัวอื่นปะวะที่เป็น Dark ไม่ไม่มานะครับ ไม่มา เป็นน่าจะเป็น Attack Damage ถ้าถ้า Dark อะตัวแรกปะ อันนี้ผมก็ไม่แม่นเหมือนกันนะ เออ มาโลที่ยี่สิบนะฮะส่วนใหญ่เกมนี้ผมโดนหกสิบตลอดเลยนะครับ ไม่เคยออกก่อนเลยนะครับ เป็นเกมที่ออกยากมากฮะโอ้ทองมาสองทองมาสามนะครับ โอ้ ก็ยังเกลืออยู่นะครับผม ก็ยังเกลืออยู่ โลที่สามสิบครับผม โลที่สามสิบเข้าไปแล้ว ปั้มก็ให้ ไม่น่าจะออกนะครับ น่าจะ น่าจะหกสิบนะ ผมโดนหกสิบอีกแล้วแน่ๆเลยว่ะ ทุกคน โลที่ สี่สิบครับ เอ่อ ไม่พอนะครับ ไม่พอว่ะ อืม มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะฮะ โอ้ย เอาลึกเลย เกมนี้ไม่มีบุญอ่ะ ไม่พอว่ะ ไม่พอว่ะไม่พอว่ะ เอ่อ เอาไงดีวะ เติมไหม มันไม่พอจริงอ่ะ อืม อ่ะโอเคก็น่าจะได้อีกสักสิบโลก็หมดคงจะหมดแล้ว เดี๋ยวอีกสิบโลเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มเอานะฮะผมเติมแค่นี้พอแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่มาหรอก เพราะเกมมันไม่เคยใจดีกับผมเลยเกมเนี้ย ตามนั้น ใจร้ายใจดำแท้ ไม่เคยจะใจดีด้วยเลยนะเกมเนี้ย ใจร้ายเกิน คือเกมเนี้ยเอาผมสุดตลอดอะไม่เคยไม่เคยใจดีกับผมหรอกครับ จริง นี่ไม่ได้ประชดนะเนี่ยนี่พูดจากใจเลยไม่เคยไม่เคยจะใจดีด้วยเลยอะเกมเนี้ย ไม่ได้งอนไม่ได้งอนนะแค่แบบแค่แค่คุณไม่ได้ใจดีกับผมอะอืม ผมก็ไม่ได้งอนเท่าไหร่หรอก ผมก็ไม่ได้งอนคุณเท่าไหร่หรอกจริง อ่ะโอเคก็รอบประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป นอกรอบเอานะฮะเพราะว่าไม่ออกครับ ทำใจฮะ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมฝากไว้ให้คิดนะฮะเกมนี้เล่นกูเยอะมากเลยนะครับ จากใจเลยนะเล่นกูไม่ใช่ย่อยๆเลยนะเกมเนี้ย อ่ะไปเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอให้ไม่เกลือทุกคนนะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ไม่เกลือนะครับบ๊ายบาย